ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ ชื่อธารินีค่ะ
ค่ะคุณธารินีชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
นุ้ยค่ะ
คุณนุ้ยนะคะ
ค่ะ
คุณนุ้ยตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้เรียนคอร์สติวสอบระดับ N2 ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานแล้วค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็อยู่ฝ่ายการตลาดค่ะ ช่วยงานด้านการตลาดของแผนกค่ะ
ค่ะอยู่บริษัทอะไรนะคะ
เขาไม่ตอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะคะ
เป็นบริษัทเมื่อก่อนเขาเป็นบริษัทญี่ปุ่นค่ะ แต่ตอนนี้เขาถูกคนไทยซื้อหุ้นไปก็เลยกลายเป็นบริษัทคนไทยถือหุ้นมากกว่าค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะอยากเรียนถามคุณนุ้ยมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
ก็จริงๆรู้จัก เว็บไซต์เนี้ยมานานแล้วนะคะ คืออย่างแรกเนี่ยคือเมื่อก่อนเขาจะมีพวกสอนพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับไวยากรณ์ใช่ไหมคะในน่าจะลงใน We Love Shopping มั้งคะคือเหมือนตัวหัวเว็บมันจะเป็น We Love Shopping แต่ว่าในหาเว็บก็คือเป็น ของอาจารย์แบงค์เนี่ยค่ะก็จะมีคอร์สสอนมีอะไรต่างๆทีเนี้ย แรกๆอ่ะสนใจนะคะที่จะมาเรียนแต่ เป็นคนที่แบบเดินทางไม่เก่งเราไม่ค่อยเข้าใจที่ทางในกรุงเทพอะแล้วตัวเองอยู่สมุทรปราการ
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้ายังไม่กล้าเสี่ยงในที่จะมาในที่ที่ ไม่ติดรถไฟฟ้าเพราะถ้าเรียนตามตรงก็คือว่าที่เนี่ยมันไม่ได้ติดรถไฟฟ้าตรงๆอะค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามายังไงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปกติรถไฟฟ้ามาอย่างมากก็มาลงสยามหรือ ลงตรงอนุสาวรีย์แต่ว่าไม่ค่อยเฉียดมาทางสีลมอะค่ะสีเลยที่เลยไปจากสีลมหรือว่าศาลาแดงอะยังไม่เคย
ของเราจะเป็น BTS สุรศักดิ์ค่ะที่อยู่ใกล้โรงเรียนอาจารย์มากที่สุด
ใช่ที่ใช่สุรศักดิ์ซึ่งไม่เคยค่ะคือนั่งมาไกลสุดคือตรง
ค่ะค่ะ ค่ะ
สารถ้าเป็นฝั่งเส้นสีลมก็คือศาลาแดงก็คือยังไม่เคยไม่ค่อยจะนั่งไกลไปกว่านั้นเท่าไหร่
แต่ตอนนี้คุ้นเคยแล้วนะคะ
ก็คุ้นเคยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ งั้นอยากเรียนถามถึงเมื่อได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วเนี่ยคุณนุ้ยประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะก็หนึ่งเขาสอนเข้าใจง่ายค่ะอาจารย์สอนเข้าใจง่ายคือตอนที่อ่านเองเนี่ยคือเราก็แบบ ไม่รู้จะจับอะไรตรงไหนตรงนี้ คือไม่รู้จะจับหมวดหมู่ยังไงไม่รู้จะต้องอ่านยังไงเพื่อให้เข้าใจความเป็น N2 แต่อาจารย์เขาจะเป็นเรื่องๆไปแล้วก็คือ คือแบบเราอ่านปุ๊บเนี่ยคือเราอ่านยาวๆเอ๊ะเราไม่เห็นเข้าใจสรุปว่าคือไวยากรณ์ตัวนี้ใช้ยังไงกันแน่อาจารย์บอกแค่เนี้ยจบ เหมือนกับว่าบอก keyword มาคือจบเลยค่ะคือเข้าใจเลย น่าคือสิ่งที่เขาจะต่างจากคนอื่น ต่างจากการเรียนที่อื่นๆหรือว่าที่อื่นเขาก็คือเขาก็มีสอนเพราะแบบนี้แบบนี้นะแต่ว่า พอไปเจอไวยากรณ์คล้ายๆกันเนี่ยคือมันเริ่มแยกความแตกต่างไม่ได้ ก็เลยพอมาเจอที่นี่ก็คือจะต่างจากที่อื่นตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากไวยากรณ์แล้ว part อื่นๆล่ะคะ
Part อื่นๆ ถ้าหลักๆเนี่ยคือไวยากรณ์เนี่ยคือแน่นอนว่าเป๊ะกว่าที่อื่นแน่แล้วก็พวกการฟังหรืออะไรคืออาจารย์เขาจะสอนว่าเราจะแต่ละ part เนี่ยคือเขาฟังเพื่ออะไร คือเราจะได้เข้ามุ่งว่าเราไม่จะต้องไม่จำเป็นต้องโอ้โฮฟังทุกอณูอักษรอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นแต่ว่าก็คือเราก็จะฟังตามที่อาจารย์อ๋อคือเรื่องนี้ฟังเรื่องนี้เขาต้องการแบบนี้แล้วก็คือฟังเพื่อจับใจความเพราะปกติเวลาฟังจริงๆอะค่ะที่ไม่ได้ฟังต้องแปลการเป็นการแปลอย่างเงี้ยคือเราแค่ฟังพอจับใจความเท่านั้นไม่ต้องไปกังวลทุกตัวอักษรอะค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นการที่อาจารย์นัดสอนเสริมหรืออาจารย์มีการบ้านให้ทำเยอะแยะเลยคุณนุ้ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
แรกๆก็ตกใจค่ะแล้วก็โอ้จะเป็นลมค่ะ <laughs> เพราะว่าการทำงานแต่ละวันนะคือทำงานที่ทำงานที่เนี่ยคือก็ทำ8ชั่วโมง40นาทีเพราะเขาถือว่าเขาทำวันเสาร์เนาะเพราะเอาไปบอกในวันธรรมดาเพราะฉะนั้นวันธรรมดามันก็จะเหนื่อยสุดๆอยู่แล้วอะค่ะมันทำให้โอ้โฮพอมีการบ้านอีกเหนื่อยมากค่ะแต่เข้าใจนะคะถ้าได้ทำการบ้านแล้วอะมันจะทำให้แบบเราเรียนรู้ได้เร็วเข้าใจได้เร็วขึ้นแล้วเวลามาสอบอะ ก็คือมันจะได้จากตรงนั้นคือเราไม่ต้องเป็นต้องโอ้โฮไปนั่งอ่านกันตาเหลือกอะค่ะแต่จากการที่เราต้องทำแบบฝึกหัดที่อาจารย์สั่งซึ่งปริมาณไม่เถียงค่ะว่าเยอะจริงๆแล้วก็ยอมรับค่ะบางครั้งหลายครั้งทำไม่เสร็จค่ะแต่คือมันเป็นการฝึกตัวเรานะคะอาจารย์ไม่เคยบังคับนะคะเรื่องการบ้านแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากฝึกตัวเองมากแค่ไหนถ้าอยากฝึกแล้วอยากได้ก็คือก็ควรจะทำถ้าเกิดว่าคุณมาเรียนขำๆก็คือต่อให้อาจารย์สอนดีขนาดไหนถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจแล้วอะมันก็เปล่าประโยชน์ค่ะคือการบ้านเยอะดีค่ะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับคนที่แบบคนทำงานแล้วก็น่าจะเข้าใจอารมณ์อะค่ะว่าโอ้โฮ8ชั่วโมงกว่าเราเหนื่อยสุดๆแล้วเรารับความบางครั้งตอนกลางวันเราแทบไม่มีเวลากินข้าวด้วยซ้ำกลับมาบ้านเราก็อยากจะโอะทิ้งทุกอย่างไม่อยากทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยแบบอะมีการบ้านโอเคคืออาจารย์เขาเจตนาดีนะเขาต้องการให้เราได้ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดอะค่ะแม้จะแบบไม่ได้ครบข้อหรือครบทุกตัวอักษรทุกแบบฝึกหัดอะค่ะ
แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันก็คุ้มค่านะคะ
ใช่ค่ะคุ้มค่าค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณนุ้ยได้คะแนนดีมากเลยนะคะ
จริงๆเรียนตามตรงนะคะว่าครั้งสอบครั้งแรกเนี่ยอ่านมานะอาจจะไม่ได้อ่านเยอะแต่ว่าแล้วก็คะแนนก็คือโอเคก็คือถือว่าโอเคเนี่ยคือก็คือดีใจค่ะที่ผ่านแต่ครั้งที่2เรียนตามตรงนะคะวันนั้นไม่ค่อยสบายไม่ได้อ่านไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยแต่อยู่ๆได้คะแนนเยอะงงค่ะก็ไม่รู้เหมือนว่าตอนไม่เถียงนะคะว่า reading เนี่ยคือบางทีแทบไม่ได้อ่านคือเราไม่มีสมาธิแล้วสมองเราไม่ไหวแล้วอะค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดาถูกได้ยังไง
อยู่ในห้องเรียนคงตั้งใจเรียนแล้วก็อาจารย์สอนคอยสอนชี้แนะนะคะผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ เป็นที่น่าพอใจนะคะของคุณนุ้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ตกใจเหมือนกันว่าไม่คิดว่ามันจะ นึกว่าจะประมาณ8 9 9 0 9 1อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะผ่านคิดว่าผ่านเท่านี้ไม่คิดว่าจะแตะ100อะค่ะ
แสดงว่าอยู่ในห้องเรียนนี่ตั้งใจเรียนมากเลยคุณนุ้ย
ก็ตั้งใจทุกคาบมีอยู่คาบหนึ่งที่เหนื่อยมากๆน่าจะเป็นวันเดียวกับที่ตัวเองรู้สึกไม่ค่อยสบายเดี๋ยวเราสอบครั้งที่2วันที่2วันที่2วันนั้นน่ะคือแบบมีเผลอฟุบไปเลยคือเหมือนแบบเหมือนนิ่งไปเลยคืออาจารย์สอนแล้วเหมือนไม่ได้ฟังเพราะวันนั้นไม่ค่อยสบายจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นวันอื่นก็คือตั้งใจฟังหมดค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณนุ้ยคะ
อืมก็ไม่เครียดนะคะ คือตอนเรียนคือมันสนุกสนานนะแต่ว่ามันเริ่มไม่เริ่มจะเริ่มเครียดตอนที่ต้องเอาการบ้านกลับมาทำมากกว่าแต่ว่าบรรยากาศในห้องเรียนคือโอเคค่ะไม่เครียดเลย คือแล้วก็นะที่จริงคิดว่าโอ้ติวแล้วมันจะต้องแบบว่า โอ๊ย ประมาณว่าโอ้โฮ เครียดสุดๆอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
พอมาเรียนจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
<laughs> สนุกสนานไม่กดดันไม่เครียดนะคะ
ไม่กดดันค่ะ
ค่ะ อย่างนั้น อยากให้คุณนุ้ยมีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ คือ จริงๆก็ชอบเรียนกับอาจารย์นะถ้ามีโอกาสเนี่ยคือไม่ปฏิเสธค่ะว่าถ้าสมมติว่าสอบครั้งนี้ผ่านมีความคิดที่จะเรียนคอร์สต่อไปอีกแต่ว่าคือยังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าอยากเรียน N1 ต่อนะคะแต่ว่า ความสามารถจริงๆก็ไม่ได้เยอะแต่ที่เรียนอยากเรียน N1 เนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปสอบ N1 ให้ผ่านนะคะคืออยากเรียนเพราะว่า มันเหมือนกับว่าจะได้เข้าใจไวยากรณ์มากคือเรียนเพื่อความเข้าใจแต่เราจะไม่เรียนเพื่อไปสอบอีกแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันกดดันตัวเองอาจารย์สอนดีค่ะส่วนเรื่องที่อาจารย์ปรารถนาดีอยากจะสอนเสริมจริงๆก็เข้าใจนะคะแล้วก็อยากเรียนแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจเพื่อนร่วมห้องนิดนึงว่าบางคนมาไกลมากจริงๆรถเขารถประจำทางเขาหมดเร็วอะค่ะก็ความตั้งใจแต่ของอาจารย์เข้าใจดีค่ะแล้วก็ ขอให้อาจารย์พยายามต่อไปแล้วก็ถ้ามีโอกาสโอเค โอกาสและจังหวะได้นี่คือมาเรียนต่อแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนุ้ยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ